พาคุณผู้ชมมาดูในเรื่องของวงการพลอยกันบ้างนะครับที่จังหวัดจันทบุรีนะครับหลังจากที่ต้องบอกเลยว่าโควิด
ครับ อืม ครับเป็นยังไงครับ ครับ
สิบเก้า เนี่ยส่งผลกระทบมากแล้วก็เงียบซบเซามานานเลยนะครับ
โอ้โฮใช่ๆใช่ครับ
ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าการค้าขายเนี่ยเริ่มที่จะกระเตื้องขึ้นนะครับหลังจากที่มีการเปิดประเทศโดยลูกค้าหรือว่าผู้ค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวอินเดียหรือว่าชาวยุโรปที่เดินทางมาเลือกซื้อพลอยกันนะครับแล้วก็หวังว่าอัญมณีหรือว่าพลอยที่เมืองจันทร์ของเราเนี่ยจะฟื้นตัวได้เร็วขึ้นในเร็ววันนี้ครับ
ครับ
นายบัณฑิตพินิจสุดใจนะครับประธานชมรมคลัสเตอร์อุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับจันทบุรีก็เปิดเผยว่าหลังจากที่รัฐบาลเปิดประเทศนะครับส่งผลให้การค้าพลอยหรือว่าอัญมณีและเครื่องประดับของจังหวัดจันทบุรีเนี่ยกระเตื้องขึ้นมีผู้ค้าจากต่างประเทศอย่างอินเดียยุโรปนะครับซึ่งเป็นลูกค้าชั้นดีของวงการค้าอัญมณีนะครับก็เดินทางเข้ามาเลือกซื้อพลอยที่จังหวัดจันทบุรีคึกคักมากขึ้นนะครับทำให้ตลาดการค้าเนี่ยมีแนวโน้มที่จะสดใสและคาดหวังว่าเศรษฐกิจการค้านะครับจะคืนสู่สภาวะปกติในเร็วๆนี้นะครับโดยสินค้าที่ผู้ค้าต้องการครับก็ยังคงเป็นพลอยที่ผ่านการเจียระไนแล้วอย่างพิถีพิถันทุกชนิดนะครับขณะที่ราคาสินค้าเนี่ยก็คือไม่สูงมากนักเพื่อที่จะรักษามาตรฐานการขายเนื่องจากวงการนี้ก็คือมีคู่แข่งที่น่ากลัวมันไม่ได้มีแค่ไทยอย่างเดียวก็จะมีจีนอินเดียแอฟริกาเนี่ยนะครับที่เป็นต้นกำเนิดแล้วก็ต้องการผลิตสินค้าเองทุกตอนปัจจุบันมีการดึงตัวผู้เชี่ยวชาญหรือว่านักเจียระไนพลอยจากจังหวัดจันทบุรีไปทำงานที่ต่างประเทศทำให้นักเจียระไนพลอยเนี่ยเหลือน้อยเต็มทีแล้วนะครับอีกทั้งพลอยที่มีในตลาดเนี่ยยังขาดความหลากหลายนะครับแล้วก็ตลาดเนี่ยค่อนข้างที่จะแคบผู้ประกอบการรายเล็กเนี่ยต้องยอมขายแบบขาดทุนเพื่อที่จะหาเงินทุนมาหมุนเวียนประคองธุรกิจให้เดินหน้าต่อนะครับจึงเกรงว่าในอนาคตอันใกล้นี้การค้าพลอยรายเล็กนี้นะครับขออภัยครับการค้าพลอยรายเล็กนี้ครับอาจจะต้องล่มสลายไปนะครับทำให้รายเล็กหรือว่ารายย่อยเนี่ยอยู่ยากแล้วครับแต่ถ้าหากอยู่รอดนะครับผู้สานต่อในกิจการหรือว่าธุรกิจเนี่ยก็ต้องปรับตัวโดยการค้าขายโดยตรงแล้วก็เพิ่มช่องทางในการตลาดเนี่ยให้มากขึ้นนะครับ ประธานชมรมคลัสเตอร์อุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับจันทบุรีนะครับยังเปิดเผยว่าผู้ประกอบการรายเล็กนะครับต้องการให้ภาครัฐเข้ามาช่วยเหลือนะครับในด้านการตลาดการประกันราคาพลอยนะครับการเข้าถึงแหล่งเงินทุนแล้วก็ให้มีการตั้งคณะกรรมการเข้ามาดูแลวงการพลอยและอัญมณีอย่างเป็นรูปธรรมเพราะสองปีที่ผ่านมานะครับต่างได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า อย่างหนักหน่วงถึงขั้นปิดตัวลงไปเนี่ยเกินครึ่งนะครับของสถานประกอบการก็รอยคอความหวังนะของการเปิดประเทศดึงผู้ค้าต่างชาติให้กลับมาซื้อขายได้เหมือนเดิม
ก็จริงๆแล้วเราก็คงจะฝากคนใดคนหนึ่งหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งไม่ได้ทุกคนต้องต้องถ้าทุกคน เห็นความสำคัญของอุตสาหกรรมอัญมณีของจันทบุรีทุกภาคส่วนก็ต้องเปิดใจ นะครับต้องเปิดใจเข้ามาร่วมกันศึกษาปัญหาในในเรื่องของการกำหนดแนวทางที่ให้ผู้ประกอบการของเราอยู่รอดในอุตสาหกรรมนี้ในอนาคตนะครับ ต้องเป็นอย่างนั้นคือทำงานอย่างเชิงรุกอย่างจริงจังเราคงจะต้องเปลี่ยนในเรื่องของการทำงานเพื่อสร้างความรับรู้การทำงานเพื่อ เพื่อเพื่อพูดง่ายว่าเพื่อเป็นหน้าเป็นตาเนี่ยอันนี้อันนี้ต้องทำไปแต่ในปัญหาเบื้องลึกปัญหาของกระบวนการผลิตปัญหาที่เราจะต้องคงอยู่ในอุตสาหกรรมนี้อันนี้ก็ต้องมีคณะทำงานที่จริงจัง เข้ามา สิ่งนี้ก็คือถ้าทำได้อุตสาหกรรมอัญมณีของจันทบุรีมันก็ยังมีทางสว่างอยู่ครับผม